ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม เอาชีวิตรอดใน 99 คืนนะครับผมนะ หรือว่า 99 คืนในป่านั่นเองนะครับ วันนี้นะครับพี่มาตามเสียงของน้องๆหลายๆคนที่ต้องการให้พี่มาทรมานนะครับผมนะก็คือเอาอาชีพนักดับเพลิงนะครับ มาฟาร์มเพชรว่าจะไวหรือเปล่านะครับโอเค ก็ตอนนี้นะครับ <laughs> พี่ก็ ยังไม่ได้ทดสอบเลยนี่คือตาแรกนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูกัน เดี๋ยวตอนนี้พี่ขออนุญาตอัพกองไฟแล้วก็ เดี๋ยวขอหาปราสาทเพชรให้เจอก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันตอนนั้นเนาะไปกันเลย let's go
2,000 years later.
โอเค ตอนนี้เราได้ทำการเจอปราสาทเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คืนที่ 4 นะครับ ถือว่าตานี้เจอไวนะครับ หลักๆที่พี่ต้องเตรียมนะครับหนึ่งเลยคือต้องมี กระสุนให้พร้อม แล้วก็คือเชื้อเพลิงให้พร้อมนะครับ แล้วก็เตรียมสำรองไว้ 1 อันเนาะที่พี่หาตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับหลักๆที่พี่เตรียมไว้ก็จะเป็นอาหารนะครับ ระหว่างรอเนี่ยพี่จะแนะนำให้ฟาร์มกล่องทิ้งไว้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้คือพี่ฟาร์มอาหารไว้ละ พี่ก็จะวิ่งฟาร์มหาพวกเชื้อเพลิง พวกกล่องอะไรพวกเนี้ยทิ้งไว้นะครับ ฟาร์มกล่องทิ้งไว้เลยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนาะพี่ก็นี่ไงเฮ้ยหมาป่ามันไม่เจอเราใช่ไหม เฮ้ย นี่ เราก็เจอเชื้อเพลิงก็ถือว่าดีนะครับผมนะ เตรียมไปเลยอันสองอันนะครับ เตรียมไว้ครับ แนะนำว่าให้เตรียมไว้เผื่อนะครับ เพราะว่าคืนนี้โจรบุกเนาะ ปึ๊บ เฮ้ยพี่เจออีกแล้ว โอ้ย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  เดี๋ยวเราไปดูปราสาทเพชรก่อนว่าตอนนี้มันอีกกี่นาทีนะครับ โอ้วิ่งไกลด้วยเนี่ยทันไหมเนี่ย ไม่รู้เวลาด้วยนะ พี่ไม่ได้คราฟอะไรเลยนะครับ คราฟแค่แผนที่มาเลยนะ เห็นแดงๆก็คิดว่าเชื้อเพลิง ที่ไหนได้ โจร ส่วนไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่ค่อยมาทดสอบให้เนาะว่า คลาสไหนมันจะเหมาะนะครับสำหรับ dungeon เฮ้ยแล้วกบอะไรเนี่ย จะบ้าวะสั้น กบอะไรก่อน แต่พี่เพิ่งเจอนะเพิ่งเจอแล้วก็กลับมาฐานฮะอาจจะประมาณ 7-8 นาทีประมาณนั้นฮะ นี่อะไรอยู่ใกล้มากนะครับปราสาทเพชร ตานี้ดวงดีมาก อยู่แบบใกล้มากๆนะครับ ระหว่างนี้ก็พยายามอย่าเปลืองเชื้อเพลิงนะครับเพราะว่า อาชีพเนี้ยมันกินเชื้อเพลิงมากครับอีก3 นาทีเราอาจจะบุกโจรรอบหนึ่งนะ โจรอาจจะบุกบ้านรอบหนึ่งนะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อเห็นไหมโจรมาละเวลาโจรมาพี่แนะนำว่าอย่าใช้ปืนนะครับแนะนำว่าให้ประหยัดไว้เนาะ ประหยัดพวกถังไว้นะครับเพราะว่าเราต้องใช้นะอาชีพนี้นะ แต่ตาเนี้ยพี่มองว่ามันไวมากเลยนะไวกว่าทุกอาชีพเลยมั้งหรือว่ามันเป็นเพราะดวงพี่ด้วยหรือเปล่า แบนเดดก็ เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับ มาเลยมาเลยเนี่ยพี่ไม่ได้คราฟอะไรเลยจริงๆนะเห็นปะยังไม่ได้คราฟอะไรเลยนะ มาถึงพี่ก็ปลดด่านอย่างเดียวนะครับปลดแมปนะครับเปิดแผนที่เท่านั้น ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าอ่ะดิลำพังโจรตัวเดียวก็จะตุยเย่อยู่แล้วนะ <laughs> จะรอดไหมเนาะจะทำได้ไหมเนี่ย โอเคฟาร์มกระตุงกระต่ายโอ้ถ้ามันใช้แบบ พวก ถ่านพวกอะไรเป็นเชื้อเพลิงได้นี่สบายนะครับป่านเนี้ย คือพี่ไม่ห่วงเลยอ่ะ พวกแบบอันใหญ่อ่ะเชื้อเพลิงใหญ่อย่างเงี้ยถ้ามันได้นะพี่ไม่ห่วงแล้วนะเนี่ย นี่เลยระหว่างนี้ก็วิ่งเล่นไปก่อนฮะฟาร์มเอาอาหารทิ้งไว้ พาร์ทพี่นี่ยังไม่ได้ปลด เลเวลเลยนะฮะ ยังเป็นเวล1อยู่นะเวลที่แบบว่าเพิ่งซื้อมาอะไรอย่างเงี้ย ซื้อมาพี่ก็อัดคลิปเลยนะครับ หมายถึงว่าคลิปแรกเลยนะที่พี่รีวิวตัวพ่อหนุ่มไอตัวนักดับเพลิงไปนะครับอันนั้นคือพี่ซื้อมาเลยนะ ซื้อมาแล้วก็รีวิวเลยนะครับแบบเพียวๆเลยนะ โอเคเช้าแล้วเฮ้ยพี่เหมือนเจออาหาร เฮ้ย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  อย่าบอกนะว่าตามมาถึงฐานเลยอะ บ้า ไม่ตามหรอก โอเคเตรียมอาหารครับ10 11 12 13เพราะถังเรา2อันเนาะโอเค14 15นะครับ เวลาเราดึงมันออกมาจะได้แบบง่ายๆหน่อยนะครับ ไปกันเลยไปกันเลยปราสาทเพชร ปราสาทเพชรเปิดหรือยัง ไม่มีเกาะเหมือนแบบ เกาะสี่เหมือนไซบอร์ก ไม่สามารถแบบสแนป แบบเล่นมุมกับมันได้ด้วย อาจจะต้องใช้เป็นบุคคลที่หนึ่ง จะรอดไหมเนี่ย พี่ว่ามันก็มีโอกาสรอดอยู่นะ ถ้าแบนเดดเราพอมาสัก 4-5 อัน พี่ว่าก็น่าจะชิลอยู่ ขอใช้เป็นบุคคลที่1เลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยฮะ เฮ้ย ได้อยู่ ถ้ามีเชื้อเพลิงอ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ไวอยู่ ไวอยู่ แอบกินกระสุน ได้อยู่ มันเวลหนึ่งไง มันก็เลยง่ายอ่ะ แต่มึงดูมันแดกเชื้อเพลิงดิ เดี๋ยว <laughs> เราขอกินเชื้อเพลิงก่อน โอ้โหถอยออกมา ตั้งหลัก ได้อยู่ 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 จุกเอา โอ้ย โอ้ย นี่ เป็นไง โคตรตึง โคตรอันตราย มีใครที่ไหนใช้ไหมล่ะ มีปะ <laughs> เผลอๆผ่านง่ายกว่าอย่างอื่นอีกนะ แต่อาจจะเปลืองเชื้อเพลิงนี่ โคตรตึงโคตรอันตราย เป็นไง โคตรสุด บอกได้คำเดียวว่าที่สุดของที่สุดครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใช้สเต็ปพี่ได้นะครับ หลักๆก็เตรียมไว้เผื่อเนาะสัก2ถังนะครับ กับแบนเดจสัก2อัน 3 อันก็น่าจะเหลือเฟือแล้วนะครับ โอเค คลิปคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากให้พี่ใช้อาชีพไหนในการมาลุยปราสาทนะครับ ก็ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผมนะ ไว้เจอกันครับผม ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ